สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอาการโช๊คเสียโช๊คเสื่อมสภาพนะครับ ว่ามีอาการยังไงนะครับ โช๊คเสียโช๊คเสื่อมสภาพเนี่ยเราสามารถสังเกตจากลักษณะภายนอก คือโช๊คมีน้ำมันรั่วออกมาครับบริเวณรอบๆกระบอกโช๊คนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าโช๊คไม่สามารถคืนตัวได้ครับ อันนี้คือจะเป็นอาการโช๊คเสียและโช๊คเสื่อมสภาพนะครับ ถ้าหากเจออาการนี้ปุ๊บวิธีสังเกตได้ง่ายนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีน้ำมันรั่วซึมออกมา ก็อาจจะทำการข่มรถด้านซ้ายด้านขวาลองดูครับว่าด้านหนึ่งยุบอีกด้านหนึ่งจะยุบไหมถ้าไม่ยุบก็แสดงว่าโช๊คน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโช๊ครถของผมนะครับ ข้างซ้ายและข้างขวานะครับ อันนี้คือผมให้ดูว่า ข้างหนึ่งเสื่อมสภาพอีกข้างหนึ่งยังใช้งานได้อยู่ครับ อันนี้คือผมก็ยกคู่ทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับนี่ฮะ โดยการข่มลงไปดูครับ ดูว่าโช๊คข้างนี้มันใช้การได้ดีแตกต่างอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า ข้างนั้นก็คือเสียนะครับ ดูข้างนี้ครับที่ผมข่มลงไปเห็นไหมครับ จะมีการคืนตัวกลับขึ้นมาครับ เมื่อเปรียบเทียบอีกข้างจะไม่คืนตัวครับ อันนี้คือโช๊คเสื่อมสภาพครับผม ทั้งที่โช๊คไม่มีการรั่วซึมนะครับผม ก็ปกติผมแนะนำว่าถ้าเป็นนิสสันมาร์ชเนี่ย ซึ่งเป็นอีโคคาร์เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าหากเปลี่ยน ในกลุ่มที่เป็นยางว่าวโช้ค ยางกันกระแทกของโช้คลูกปืนนะครับ แล้วก็ยางรองเบ้าโช้คด้านบนนะครับ ก็ควรเปลี่ยนโช้คไปพร้อมกันไปเลยครับ เพราะว่าจะเสื่อมสภาพพอๆกันครับ แล้วก็เที่ยวนี้นะครับ ผมได้มาทำการเปลี่ยนบูชปีกนกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่แล้วบีควิกได้ทำการอัดบูชปีกนกให้ผมใหม่ แต่ว่าก็ฉีกครับผม ใช้ได้ไม่นานก็ฉีก ใช้ได้ประมาณ 2 เดือนครับ ก็ฉีกอีก เที่ยวนี้ผมเลยซื้อบูชปีกนกยี่ห้อ RBI มาเปลี่ยนเองนะครับ เที่ยวนี้ เพราะว่าคราวที่แล้วผมก็ไม่มั่นใจว่า B-Quik เขาใช้บูชปีกนกยี่ห้ออะไรอัดให้ผม แต่คราวนี้ผมก็เลยซื้อมานะครับผมในราคา 540 บาทครับ ก็คือปีกนกเล็กแล้วก็ใหญ่ครับผม แต่บูชผมใช้ได้อยู่นะครับผม อันนี้คือก็ทำการประกอบโช้คเข้าไปใหม่ครับ Vario อันนี้คือเปรียบเทียบกันกับ Mitsubishi Attrage ครับ ซึ่งเขามีเหล็กกันโคลงครับ จะทำให้เวลาการเข้าโค้งอะไรดีกว่า แล้วก็ช่วงล่างเขาก็จะทนทานกว่าครับ กว่าของมาร์ชของเรานะครับ นี่ฮะ ช่างก็ประกอบบูชปีกนกเข้าไปครับ แล้วก็หลังจากที่ผมได้การใส่โช้คเนี่ย เกิดปัญหาหนึ่งขึ้นมาครับ ปัญหาของการ เปลี่ยนโช้คนะครับ แล้ว ไม่ใช่เป็นของยี่ห้อ standard ของบริษัทนั่นเอง เป็น Vario เนี่ยทำให้เกิดปัญหาคือยางรองเบ้าโช้คด้านบนนะครับ เกิดการลอยตัวครับ ซึ่งตรงนี้ทางช่าง B-Quik เขาก็ได้ทำการแย้งผมว่าเกิดจากการที่โช้คยาวไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งไม่เป็นความจริง จริง ๆ แล้วตัวปัญหามันเกิดจากน็อตนะครับ น็อตที่เราใส่ เนี่ยฮะ น็อตตัวเนี้ยที่เราใส่ครับผม น็อตตัวเนี้ยเราจะใส่ตรงล็อกตรง ลูกปืนโช๊คไม่ได้นะครับ จะต้องใช้เป็นน็อตที่เป็นลักษณะคือเรียบๆแบบนี้ครับ ไม่มีฐานครับ ถ้าเราใส่น็อตแบบนั้นเข้าไปปุ๊บยางหัวโช๊คจะลอยนะครับ ซึ่งถ้าเผื่อยางหัวโช๊คลอยต้องรีบแก้ไข ถ้าไม่แก้ไขทำให้ เกิดการฉีกขาดนะครับ ทำให้ว่า อาจจะมีปัญหาระยะยาวครับผมกับช่วงล่างครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนโช๊คที่ไม่ใช่โช๊คศูนย์นะครับ เป็นโช๊คที่เราใช้ของยี่ห้ออื่น อย่างของผมใช้วาริโอครับ และแก้ปัญหาเกี่ยวกับกรณีว่าเปลี่ยนโช๊คแล้วทำไมยางเบ้าโช๊คด้านบนถึงลอยตัวครับ จะแก้ไขยังไง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและสิ่งใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ